สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ BeeTrip อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อ Tikishi นะคะ ซึ่งร้านนี้จะตั้งอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ ค่ะ ครุในไนท์มาร์เก็ตนะคะ มาดูด้านหน้าร้านกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ไปเลยค่ะ โดยด้านในร้านจะมีที่นั่งให้สองโซนนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นโซนห้องกระจกค่ะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นโซนห้องโถงนะคะ ซึ่งจะมีที่นั่งประมาณหกที่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของมินิบาร์ ซึ่งเราสามารถนั่งทานพร้อมกับดูเชฟทำอาหารไปด้วยได้เลยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ โดยโซนด้านห้องโถงอะค่ะ จะมีเป็นอารมณ์เหมือนประมาณ เอ่อ ดนตรีโฟล์กซองค่ะ เล่นให้เราฟังด้วยนะคะ เล่นเบาๆคลอให้เราทานอาหารไปได้เรื่อยๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนด้านในกันค่ะ เข้ากับ เข้าไปกันเลยค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยจะมีที่นั่งประมาณห้าที่นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูอาหารที่สั่งทานกันนะคะ จานแรกจะเป็นก้อยแซลมอนค่ะ แกงกะหรี่ไก่ค่ะ ปลาซาบะย่างเกลือค่ะ แล้วก็พิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ ทาโกะค่ะ แคลิฟอร์เนียโรลค่ะ อาจจะมีทานไปบ้างแล้วเนื่องจากหิวมากค่ะ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ แล้วก็จะมีถั่วและญี่ปุ่น ซึ่งเป็นออเดิร์ฟทางร้านจัดส่งให้ฟรีนะคะ วันนี้ขอลาเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ